สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการดูสเปคคอมพิวเตอร์นะครับของเราแบบ ง่ายๆให้ดูนะครับ การดูสเปคก็มีหลายวิธีนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำขั้นเบื้องต้นก่อนเนาะวิธีการตรวจสอบเครื่องว่าเครื่องเราสเปคเป็นยังไงนะครับ วิธีการแรกก็คือดูที่ คอมพิวเตอร์ของเราโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เองนะครับ ก็คือวิธีการแรกก็คือคลิกขวาที่ My Computer นะครับ แล้วเรามาที่ Property นะครับ ตัว Property นี้จะบอกข้อมูลเบื้องต้นของเรานะครับ ว่าเราใช้ Windows อะไรนะครับ ตัวนี้เป็น Windows แปดจุดหนึ่ง Pro นะครับ ใช้ ซี พี ยู อะไรนะครับ Intel นะครับ ไอ สาม ตัว สี่ศูนย์ศูนย์ห้า นี้จะเป็น Generation ของ ซี พี ยู นะครับ ก็คือ Gen ตัวนี้จะเป็น Gen สี่ นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Memory ก็คือ RAM นะครับ RAM ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ นะครับผม นะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ในส่วนของที่สองก็คือในส่วนของการ ดูตรงนี้ครับเขาเรียกว่า Device Manager นะครับ หรือว่า Driver นะครับ Driver ของเครื่องเราทำการติดตั้งโดยสมบูรณ์หรือเปล่า ถ้าติดตั้งโดยสมบูรณ์นะครับ ก็จะไม่มีเครื่องหมายตกใจเลยนะครับ อย่างนี้ อย่างบางคนนะครับ มีปัญหาในส่วนของ การติดตั้งของ Bluetooth นะครับ ก็จะมีการตกใจของ Bluetooth ตรงนี้ครับ หรืออาจจะเป็น เครื่องหมายที่ ไม่ไม่เจอนะครับ หรือเป็น question mark พวกนี้ครับ ก็จะมี อาจจะมีส่วนทำให้เราต่อลำโพงบลูทูธเนี่ยครับ ทำให้มีปัญหาในการต่อหรือว่าไอคอนไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายๆคลิปแล้ว ก็มีการโพสต์เข้ามาเยอะว่า ไอคอนบลูทูธไม่ขึ้นนะครับ ไอคอนบลูทูธไม่ไอคอนบลูทูธไม่ขึ้นเราก็สามารถตรวจสอบได้นะครับว่า หนึ่ง เราติดตั้ง driver ครบหรือยังนะครับ รุ่นเครื่องเราเป็นรุ่นอะไรนะครับเดี๋ยวหลังคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย วิธีการดูรุ่นเครื่องมาให้ดูนะครับ ในรุ่นต่างๆ จะดูไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า จะใช้การดูใกล้เคียงกันนะครับ ในส่วนของที่สองก็คือ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ driver การ์ดจอนะครับ driver การ์ดจอตัวนี้ครับ จะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพของเครื่องนะครับ ในส่วนของการทำงานของกราฟิก ถ้าใครนะครับไม่ได้ลง driver ตัวนี้อาจจะทำให้เปิดแล้วจอมีโอกาสติดติดดับดับดูคลิปติดติดดับดับแต่ละรุ่นแต่ละเครื่องนะครับจะไม่เหมือนกัน นะครับ หรืออาจจะเล่นเกมแล้วก็ตกนะครับ บางคนอาจจะเปิดไม่ขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลง driver การ์ดจอนะครับ ส่วนต่อไป driver ที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับ Network Adapter ก็จะมี driver ของในส่วนของ Wireless นะครับ Wireless ตรงนี้ก็จะบอกในส่วนของยี่ห้อนะครับ ของผมจะใช้ Atheros นะครับ รุ่นก็จะเป็น เอ อาร์ เก้าห้าหก เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นของ Wireless ซึ่งใครถ้าใคร ไม่ได้ติดตั้ง driver Wireless ตรงนี้ก็จะใช้งานในส่วนของ Wireless ไม่ได้นะครับ ต่อมาก็ driver ของ LAN นะครับ อย่างอื่นก็จะเป็น driver ของเครื่องนะครับ ตรงนี้จะเป็น driver ของพวก chipset นะครับ การทำงานด้านในของเครื่องนะครับ ต่อไปอีกตัวที่สำคัญที่ผมจะแนะนำก็จะเป็น driver ของ Sound นะครับ Sound ก็จะมีผลนะครับ ในการทำให้ประสิทธิภาพของเสียงเราออกมาได้เต็มที่ ซึ่งถ้าใครไม่ได้ลง driver Sound ตัวนี้ก็อาจจะมีผลให้ไม่สามารถปรับแต่งพวก Equalizer ได้นะครับ หรือว่าการเปิด My Notebook แบบนี้อาจจะไม่โชว์ซอฟต์แวร์ในการเปิด My Notebook ก็ถ้าให้สมบูรณ์ก็สามารถโหลด driver Sound ได้จากเว็บไซต์ของผู้ผลิตนั้นๆนะครับ หรือโหลดจากในรุ่นของเครื่องนะครับ ก็จะทำให้เรารู้ว่า driver Sound ของเราใช้รุ่นอะไรนะครับ ก็จะมีอาจจะมีเป็นส่วนของนะครับ Connect นะครับ Connect Smart Audio นะครับ ก็จะมี Realtek นะครับ Savia Sound ก็จะมีหลายยี่ห้อด้วยนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ Device Manager นะครับ เราก็ขอสรุปแค่เพียงเท่านี้นะครับ เรามาดูการเช็คสเปคอื่นๆเบื้องต้นโดยการใช้ซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ที่เราจะเช็ควันนี้นะครับ เราจะใช้ซอฟต์แวร์ที่เรียกว่าตัว ซี พี ยู Z นะครับ เป็น freeware ครับ สามารถโหลดได้เลย พิมพ์ได้เลยนะครับ ซี พี ยู Z ตัวนี้นะครับ เราควรจะโหลดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้เข้าไปโหลดได้จากเว็บไซต์นะครับ ต้นทางของตัว ซี พี ยู Z เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็จะมีให้โหลดเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้นะครับ หกสิบสี่ บิตนะครับ Setup ภาษาอังกฤษนะครับ อ่า สองบิต หกสิบสี่ บิต ภาษาอังกฤษนะครับ ทำการดาวน์โหลดอีกทีนึงครับ ผมใช้โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะครับ ไอ ดี เอ็ม เริ่มที่ Start Download เลย อ่าดาวน์โหลดแล้ว Open ได้เลยนะครับ กด Accept นะครับ ตอนนี้การติดตั้งการติดตั้งโปรแกรมผมแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรมทั่วๆไปเลยก็ได้นะครับ การติดตั้งโปรแกรมทั่วๆไปก็ไม่มีอะไรนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าเกี่ยวกับข้อตกลงของเขานะครับ ถ้าเรากดไม่ตกลงมันจะ next ไม่ได้ครับ เราต้องกด I accept ก็คือยอมรับข้อตกลงนะครับ กด next ตัวนี้ถ้าเราติ๊กตรงนี้คือมันจะสร้างไอคอนที่หน้าจอให้เรานะครับ กด next ได้เลย ตัวนี้ไม่มีอะไรครับ กด install ครับติดตั้ง ตัวนี้ถ้าเราไม่ต้องการอ่านเกี่ยวกับ readme ของโปรแกรมนั้นๆ ก็ติ๊กออกไปได้นะครับ ผมไม่อยากอ่านกด finish ได้เลย มาดูนะครับ โปรแกรม ซี พี ยู Z ก็จะมาอยู่ที่หน้าจอของเราแล้วนะครับ สามารถทำคลิกเข้าไปเลย ตัว ซี พี ยู Z ตรงนี้นะครับ ก็จะบอกเกี่ยวกับรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะมากครับ เกี่ยวกับ ซี พี ยู เริ่มตั้งแต่หน้าแรกนะครับ processing นะครับ อ่า processor นะครับ ตัวนี้ก็คือใช้ ซี พี ยู Intel ครับ ตระกูล ไอ สาม นะครับ สี่ศูนย์ห้า ยู ก็จะเป็น Intel ตัวนี้จะเป็น Generation สี่ นะครับ ทุกวันนี้จะไปถึง Generation เจ็ด แล้วนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็น code name คือเป็นรุ่นตระกูล ซี พี ยู นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Socket นะครับ Socket หนึ่งหนึ่งหกแปด นะครับ ใช้เทคโนโลยี ยี่สิบสอง นาโนเมตรนะครับ อันนี้คือกำลังไฟนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนแรงดันตลอดนะครับ ในสเปคนะครับ จริงๆมันการทำงานของมันนะครับ มันจะมี Turbo Boost นะครับพวกนี้ ซี พี ยู Speed นะครับ มันจะไม่วิ่งที่ หนึ่งจุดเจ็ด มันก็จะวิ่ง หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า อยู่ที่ว่า ซี พี ยู ตัวนั้นนะครับ สามารถ speed ได้ถึง ขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นเทคโนโลยีนะครับ ก็รองรับ เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ เอส ไอ ซี เอส อี สอง เอส อี สาม พวกนี้ครับ เป็นเทคโนโลยีในการตัดต่อนะครับ หรือการถอดรหัส พวกภาพ พวกเสียงพวกนี้นะครับ อันนี้ core speed นะครับ ตอนนี้เขาวิ่งอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็จะมีการลดแบตเตอรี่นะลด ลดการทำงานของ ซี พี ยู เพราะ ซี พี ยู เราไม่ได้ใช้งานอะไรอยู่แล้วนะครับ ยังไม่ได้เปิดโปรแกรม แต่ถ้าเปิดโปรแกรมพวกตัดต่อวิดีโอขึ้นมาครับ ซี พี ยู speed เนี่ย มันจะเร็วขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ ทำงานอยู่ที่ สอง core สี่ thread นะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือถ้าให้เรียกปกติก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า Core ทู นะครับ จะใช้ Core ทู ก็ได้ครับ Core ทู ก็คือทำงานที่ สอง core นะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาเพิ่มเทคโนโลยีนะครับ Hyper Threading เข้าไปทำให้มองทำให้มองเห็นเป็น สี่ thread นะครับ ก็เลยเวลาเราทำงานมันจะเห็นเป็น สี่ thread แต่จริงๆมันจะมี สอง core นะครับ อ่า สี่ thread ยังไง เราคลิกขวาตรงนี้ครับ Task Manager นะครับ ครับ ตรงนี้ครับ มันจะวิ่งเป็น สี่ thread นะครับ หรือว่า สี่ หัว เนี่ย อ่า ตัวนี้เป็น Windows แปด นะครับ มันไม่บอกแต่ปกติมันจะเป็นถ้าเป็น Windows เอ็กซ์ พี แล้ว Windows เจ็ด มันจะเป็นร่องร่องให้เลยครับทำงานที่ สี่ หัวนะครับเขาบอกอยู่ Logical Process สี่ นะครับ ให้ดูเบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Cache นะครับ Cache นี่ก็คือเป็นการบอกเกี่ยวกับหน่วยความจำครับ Cache แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ เป็นหน่วยความจำภายในตัว ซี พี ยู นะครับ หน่วยความจำ Cache หน่วยความจำภายใน ซี พี ยู มันสำคัญยังไง มันก็จะสำคัญในส่วนของเวลาเราเปิดโปรแกรมครับ ถ้าเราเปิดโปรแกรม พวก Photoshop หรือว่าพวก Illustrator โปรแกรมที่ใหญ่ๆนะครับ เวลาเปิดครั้งแรกมันจะรู้สึกช้า พอเปิดครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งต่อไปครับ มันจะเปิดได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าในส่วนของหน่วยความจำ cache ภายในภายในตัว ซี พี ยู นะครับ มันจะ มันจะเข้าไปอยู่ในตรงหน่วยความจำ cache ซึ่งมันมีผลให้เราเปิดเครื่องอ่าเปิดโปรแกรมนะครับ ได้เร็วขึ้นเมื่อเปิดครั้งต่อๆไปนะครับ ต่อไปคือเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดตัวนี้ก็ของผมจะเป็นเครื่องของ ASUS นะครับ ก็จะใช้เมนบอร์ดของ ASUS ของเขาเองนะครับ ASUS ตัวนี้เป็นโมเดลนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเครื่องในการโหลด driver นะครับ ต้องไปดูหลังเครื่องนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ครับ เป็นวันที่ผลิตของเขา มาดูแรมของเรานะครับ ตัวนี้เราใช้ ดี ดี อาร์ RAM นะครับ นะครับผมใช้ แรมตัวนี้ของเราเป็น สี่กิกนะครับ เป็นแรม ดี ดี อาร์ สาม ทาง speed ของแรมนะครับ Front Side Bus นะครับ นี้ไม่มีอะไรนะครับ เอส พี ดี นะครับ นี้เป็นสล็อตนะครับ สล็อตของแรมนะครับ จริงๆ ตรงนี้จริงๆ มันต้องขึ้นนะครับ ตรงนี้จริงๆ มันต้องขึ้นนะครับ ขึ้นเป็นสล็อต ซึ่งตรงนี้นะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับว่า เครื่องเรามีกี่สล็อต แล้วก็สล็อตไหนถูกใช้ไปหรือยัง บางคนต้องการเพิ่มแรมอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มแรมเพื่อจะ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 ให้แรมมีเยอะขึ้นนะครับ จะดูว่ามีช่องเพิ่มแรมไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้หมดเลย จริงๆมันจะขึ้นตรงนี้ครับ แต่ของผมมันไม่ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นบอกสล็อตหนึ่งสล็อตสองมีไหม ว่าว่างหรือเปล่า ขอดูนิดนึงครับ ขอติดตั้งใหม่ นะครับนิดนึง ไม่ขึ้นนะครับ ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าแรมมันมีสี่จิก นะครับ นี้ในส่วนของกราฟิกก็คือของเรามันเป็นการ์ดจอ on board นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น Intel เอช ดี Graphics นะครับ ปกติครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ซี พี ยู Single Thread อันนี้เป็นรุ่นนะครับ อ่า ก็ หมดแล้วนะครับ ขอจบ วิธีการตรวจสอบสเปคเครื่องของ เราแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ก็กดติดตามได้นะครับ ต้องการให้เราตรวจสอบตัวไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิป ใหม่ๆของเราก็สามารถกด Subscribe ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ